วันเกิดลูกสาวเพิ่นว่านี่ได้บ่
บายดี
เอ
เอ้ยนี่น่ะ
อวันเกิดเมื่อวานเนี่ยนะ
โดย
ลูกสาวเพิ่น
คือบ่โทรบอกแน่จ้ะ
เฮาบ่ฮู้
อ๋อ
โอ
แบบ
เฮาบ่จักเบอร์
<laughs> เร่งด่วนบ่เอ้ย
้ ด่วนๆเลย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวแอไซบุรีหมดสุขุสุคนกันแล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวแอไซบุรีในช่วงยามแม่น10โมง11โมงพี่น้องเอ้ยเนาะก็บังเอิญมื้อนี้ก็แล้วจาก เวียกจากงานแน่พี่น้องเอ้ยอยู่ในเฮือนในซานเนาะพี่น้องเอ้ยบ่าวแอก็ ต่อเติมเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะต่อเติมเฮือนแล้วก็บ่ได้ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปถ่ายหยังพอปานใดพี่น้องเอ้ยก็ ญาติ FC ลืมบ่าวแอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยญาติโอกาสญาติเวียกมาน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาหาทางน้องแดงแล้วก็มาเบิ่งทางเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นเป็นจังใดแล้วละบ่เลยจังใดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ญาติ FC ลืมบ่แอไซบุรีแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย มาหาน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมมายามเพิ่นว่าเฮือนซานเพิ่นเป็นจังใดห้องน้องน้ำเพิ่นแล้วละบ่เลยจังใดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่แอไซบุรีก็เดินทางมากับน้องชายสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เพราะว่าทีมงานเฮาก็ส่วนหลายช่วงนี้ก็ ตกบุ่งตกกากันแล้วพี่น้องช่วงนานๆคืออยู่ด้านหลังบ่แอก็เพิ่นก็ไถหุดหน้าบางบ่อนก็ดำให้ดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ทางบ้านทางช่องบ่แอก็ ไอ้กำลังตกกาตกบุ่งกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บ่แอก็ ต่อเติมเฮือนเฮ็ด ซานเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าได้มีบ่อน ไอ้อยู่บ่อนเซาให้มันกว้างขวางขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็มาหาน้องแดงพี่น้องเอ้ยก็ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นเป็นจังไดเนาะว่า FC ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ทั้งช่องอื่นหรือว่าช่องหลักๆก็น่าจะเป็นช่องบ่าวพามีพี่น้องเนาะก็เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นแล้วก็อยากให้ FC บ่าวแอได้เห็นนำพี่น้องเนาะว่า บ่ได้เข้ามาก็ สิเป็นทิศแล้วพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยพากันนะครับซบ พาก็เดินทางมาฮอดแล้วว่าพี่น้องเนาะ นี่นะ โอ้ยมาบัดนี้บัดเฮือนคือว่ากว้างขวางใหญ่กว่าเก่าแท้พี่น้องเอ้ย เพราะแอขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ไมค์เด้อเพราะอาจจะมีเสียงลมเสียงรบกวนหลายพี่น้องเพราะว่าไมค์บ่แอมีปัญหาแล้วมันเสียแล้วพี่น้องเอ้ยโตนรับสัญญาณมันเสียเนาะก็เลย บ่ได้ใส่ไมค์พี่น้องเอ้ยยังหาเงินซื้ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยมาเห็นมานี่เพิ่นปลูกต้นไม้ เฮ็ดหัวเฮ็ดแค่แล้วพี่น้องเอ้ยกันงัวกันควายกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ไผนั่งอยู่นี่นะ
โอ้
บ่เวียงบ่สบายด
บ่เอเพิ่น โดยสบายดีทั้งบ่เอเนาะ
ี
FC ของบ่เอเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
โดยหากมาบ่
หากะมาบ่เอมาบ่พ่อน้องเพิ่นซับ
น้องเพิ่นไปไสนี่
เพิ่นไปตลาดเพิ่นว่า
ไปตลาดโอ
ยังเหลือแต่แม่เพิ่นได้อยู่เฮือน้
้ โอ
กับน้องๆเพิ่น
อืม พอมาวันนี้เห็นเฮือนชาน้องเนาะคักกันเลย
แม่ ตักบานนี่แล้วเบิดของครัวของหยัง
นี่ แม่น
แล้วเบิดเลย
ห้องน้ำห้องในกันแล้วมันเนาะ
แล้ว
มื้อนี้มีหยังมาฝากเพิ่นวันนี้นะ
กระติกน้ำ
ติ๊กน้ำโอ
กระติกน้ำเห็นข้องเพิ่นมันน้อยบ่เอ
ทั้ง นี่นะ
เห็นของเพิ่นมันน้อยเลยซื้อมาให้เพิ่นตัวใหญ่
ซื้อมาเปลี่ยนให้น้องเนาะ
แม่น ไปใส่หลายอัน
โอ้ ดีใจดีใจ
ตัวใหญ่ก็ตั้งไว้ในเฮือนแต่ตัวนี้ก็เพิ่นสิ ไปอันหิ้วไปตะกอกตะกร้าเพิ่นบอกบ่ได้มันน้อยแน่
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
เลย
นั่งท่าน้องมันเนาะ
แม่น
โอ้ตัวอินอ่อนเฮาก็มีบ่อนนั่นนั่งกันเด้นี่เนาะ
มีอันคนนั่งหลายแล้วแขกคนมาบัดนี้สบายแล้วบัดนี้
แม่นสำบายเนาะเพิ่นก็ทางบาวพามีเนาะเพิ่นเฮ็ดไอ้ บ่อนพักบ่อนเช่าให้พี่น้องเอ้ยมี FC เฮือนครัวเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย เป็นใหม่แหละ
เปลี่ยนใหม่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ยเนาะ โทน กันแมวกันอิหยังเข้าพี่น้องเอ้ยเฮือนครัวเพิ่นก็ได้เทพื้นคักแน่หนาแน่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งต้นไม้เฮาก็ ไอ้ แถวนี้ยังบ่ทันได้ใส่นะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ใส่ หัวใส่แค่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ โอ้กล้องบ่อาจจะสั่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ใส่ขากล้องพี่น้องเอ้ย วัดวันนี้คือใส่ชุดงามแท้มื้อนี้นะ สบายดีแม่สบายดี
สบายดีลูก
สบายดีน้องแดงไปตลาดบ่มื้อนี้นะ
โดย
คือใส่ชุดงามได้ไปใช้มื้อนี้นะ อยู่ในบ้านไหนบ่
อยู่ในบ้านนี่แหละ
ตกก้าแล้วไหม
บ้านแล้วชาวกา
ใช้อันนี้บ่ใกล้ๆนี่บ่
โดย
จักตาเนี่ยนะ
สอง
สองตาโอ้นากว้างอยู่บ่แม่
โดย
ไปแม่นหมดบ่นาเจ้าเนี่ย
เฮ้ยนายทำจีให้นะ
นาสามที่ให้เนาะ
โดย
โอ้ โอเคแม่โอเคเดี๋ยวคนลูกขอเบิ่งห้องน้องห้องน้ำหน่อยเด้อ
โดย
ปาดงามงามพี่น้องเอ้ยก็ได้สีมาลงนี่คือสิคักพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้สีได้หยังมาทา น้องเอ้ยปอดมีอ่างเก็บน้ำอีก บ่อนเก็บน้ำพี่น้องเอ้ยคัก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  โอ้บ่มันเฮ็ดตากหัวตากแค่ก็อยู่ข้างๆพี่น้องเอ้ยคักหลายคักหลาย เบิ่งเยี่ยมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดเพิ่นคือบ่เฮ็ดอ่างวะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดอ่างก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะโอ้ห้องน้ำห้องในคักคักคักงาม ใหญ่แฮงพี่น้องเนาะ สะดวกสบายเนาะเพิ่นเฮ็ด พี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลาย เบิ่งปิดให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้สิได้แต่น้องแดงเพิ่นไปนะพี่น้องไปตลาดกับเบ้าพามีพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักเพิ่นสิมายามใดพอพี่น้องเอ้ยเนาะ คันแม่นได้ดินได้หยังถมให้ เพิ่นนี่ คือสิคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นมี บ่อนอยู่บ่อนเช่าหรือว่าบ่อน เก็บฟืนเก็บเตาเพิ่นพี่น้องเนาะมันก็เปียก เวลาดังฟืนดังไฟก็คือน้องก็ครอบครัวน้องก็คือสิลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีบ่อนมุงสัก สองเสาพี่น้องเนาะสองเสาเฮ็ดแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาไว้เก็บพื้นเก็บหยังพี่น้องเอ้ย โอ้คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย งาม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 แฮงโอ้อันนี้ยังใช้บ่ได้พี่น้องยังใช้บ่ได้ เพราะว่า น้องเพิ่นก็อาศัยน้ำฝนเนาะช่วงน้ำฝนก็สิบ่ได้อึดน้ำพอปานใดพี่น้องอะ เวลาใส่ตักใส่ล้างถ้วยล้างชาม จังได้พอพี่น้องเฮาก็ท่าน้องแดงมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปตลาดเนาะจักเพิ่นสิมายามใดกันพี่น้องเอ้ย ไปก็มาท่าแล้วพี่น้องเอ้ย งามแฮงกว้างแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ กว้างหลายกว้างหลาย มื้อนี้เห็น ยูทูบเบอร์เฮาบ่หลายคนพี่น้องเนาะมี บ่าวเวียงพี่น้องนะบ่าวเวียงเพิ่นมา เอาของมามอบให้น้องเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะ จักสิท่าน้องแดงได้อยู่บ่นี่ล่ะเพิ่นไปจักสิมายามใดพี่น้องไปกับทางเขาบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย อากาศน้องไอ้ที่ว่าเราเป็นใบ้อยู่นี่เนาะพี่น้องว่าสิพาไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยก็เห็นทั้งคลิปช่องบ่าวพามีเนี่ยพี่น้องเนาะ ว่า เพิ่นนั่น เป็นใบ้พี่น้องนะบ่ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่า มาบ่อยอยู่แต่ว่าบ่ได้ ฮู้ว่าน้องเพิ่นเป็นบงเป็นใบ้หยังดอกพี่น้อง งามหลายพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อนโต๊ะหินอ่อนเฮาก็มีบ่อนอยู่บ่อนนั่งบ่อนเช่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮือนครัวเพิ่นก็เฮ็ดงามเฮ็ดดีแบบ โอเคเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแบบนี้นะ น้องหมอแอก็นั่งพักผ่อนสบายน้องเอ้ยเนาะ โอ้แสดงว่ารถไถหน้าเพิ่นบ่เลยจังได๋พี่น้องเอ้ยเนาะนี่นะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็รอน้องแดงมาจัง ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ด่วนๆเลยแม่นบ่ แม่น แต่ เพิ่นใส่บางตุ้มหูเพิ่นก็บักงามปานกันกับลูกเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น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 
คลิปเพิ่นก็งามพี่น้องเอ้ย
จัดง่ายอยู่บ่วานนี่นะ
โดย
เมื่อวานนี่บ่วานอันนั้น
โดยเมื่อวานนี่ทางบ่เวียงมาจัดนี่เพิ่นแบบชุบเพิ่นบ่ได้ฮู้โตหรอก
โอ
ก็มาจัดแบบกะทันหันเลยเมื่อวานเซอร์ไพรส์เลย
้ เซอร์ไพรส์เลยแม่นบ่ โอ้มาวันนี้ก็บ่เห็นน้องซ้ำบ่น้องเนาะ สิท่าก็สิดนเติบได้นี่เนาะ
แม่นทำสิถ่ายก็ย่านโลด
แจ็คแจ็ค ไปเอาอันธงอัน สับปะรดมาให้เราหน่อยไป บักนัดบักนัดบักนัดหรือบักเน่บ้านเฮานี่แหละ นะ อยู่ในรถนะ
ไปแม่น้องแดงนี่แหละ
เป็นหยังลองลูกชายนะไข่บ่เลยจังไดนอนคือนอนอยู่ในเนาะ
จักเด้
นอนเล่นบ่ ฝนตกอยู่บ่อยู่พี่ก็ได้
บ่ จะฝุ่นได้แถว
ล็อกบ่รถล็อกบ่ คือว่าปลดล็อกอยู่ แป๊บนึง มาน้องทรายมาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาสับปะรดมาให้ มาเยี่ยมมายามมาเชื่อพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามทั้งโอ้บ่ฮู้วันเกิดเพิ่นเนาะบ่ฮู้วันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เขากระติกกับของเบาเวียง
เขาก็บ่ฮู้หรอกเขาเห็นแต่เลี้ยงมาให้เขาก็แม่ก็บ่จักคือกัน
เซอร์ไพรส์อะไรแม่นบ่
โดย
หลายคนบ่วานนี่ก็ได้
โดย
บ่โทรบอกแหน่สิได้มานำเนาะวานนี่ก็ช่วงสิม่วนอยู่วานนี่นะ
โดย เขาก็บ่ฮู้ดอกเพิ่น เห็นเขาก็บ่ฮู้การที่เพิ่นซื้อมาไอ้แดงว่ากูลึงปานนี้ เขาก็บ่ฮู้
เค้กก้อนบักใหญ่แล้วแม่นบ่
เออคิดก่อนแล้วว่าเอาเขามาให้คนหลายคนแท้แต่ว่า
เอ อ
แม่ก็บ่ฮู้ดอกเขาเห็นแต่ไอ้เวียงมาหิวมาเอาไปสั่งได้เต็งว่า แม่ก็บ่ฮู้กันดอก
เพิ่นก็บ่เคยมีวันเกิดเนาะก็เลยว่าจัดให้เพิ่นเป็นครั้งแรกเลยแม่นบ่ครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นเนาะ
โดย
ที่ว่ามีวันเกิดเพิ่นได้เป่าคงเป่าเค้กให้น้องเอ้ยก็ดีใจนำน้องหลายเนาะ
โดย
ก็ บ่ว่าสิท่าน้องอยู่ยันดนอยู่เนี่ยเพิ่นสิมาเนาะ
โดย
เพิ่นไปแต่เช้าบ่เลยจังได
โอ้ยไปแต่เช้าพูน
ครับไปเลาะซื้อเสื้อผ้าบ่แม่
โดย
เอาโอเคแม่ก็บ่รบกวนเจ้าให้พักผ่อน
โดย
ไอ้จักหน่อยก็ได้ดำให้ดำหน้าได้เนาะแต่ละปีได้หลายอยู่บ่นี่นะ
โอ้ยปีนี้ได้ชาวชอบ
สาวสอบโอ้ยก็ยังดีเด้หั่นนะ จักหน่อยก็ได้ดำได้หยังแล้วนี่นะฝนตกลงหลายแล้วเนาะเอาโอเคแม่เอ้ยไอ้บ่รบกวนแล้วเนาะแล้วลูกก็สิได้ขอตัวลากลับก่อนเนาะเพราะว่าสิท่าน้องก็
โดย โดย
เบ้าบ่แอก็สิไปเวียกต่อแน่เนาะก็ยันท่าบ่ได้เนาะเอาไว้โอกาสหน้าจังสิเข้ามามีหยังอันนั้นเซอร์ไพรส์ในก็โทรบอกหน่อยเด้อสิได้มายินดีนำเนาะ
โดย โดย
<laughs> โอเคแม่สำบายดีก่อนแม่สำบายดีโอเคสบายดี
สบายดีลูกมีความปลอดภัยให้ร่ำให้รวยสาธุ
สาธุสาธุเช่นกันเช่นกันเด้อแม่เด้อ
โดย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย ก็บ่แอไชยบุรีก็สิได้ อำลาพระจากไอ้ FC หมดทุกคู่ทุกคนก็แล้วกันพ่อพี่น้องเพราะว่า น้องก็บ่ฮู้ว่าสิมาจักโมงพี่น้องเอ้ยว่าฝนฟ้าฝนก็สิตกแล้วบ่ในท้องฟ้าเฮาก็มืดครึ้มฝนแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะทั่วทีปเลยพี่น้องเอ้ย ทั่วแข่งสวรรค์เฮานี่แหละพี่น้องนะที่ว่า มืดครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องๆก็พากันเตะบานนะเพราะว่ามันบ่แดดบ่ดังพี่น้องเอ้ย ก็ ถ้าบ่แอเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ค่อย มาถ่ายคลิปโดนๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ออกกล้องหลายพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันมื้อนี้บ่แอไชยบุรีก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักแพงของบ่แอไชยบุรีเบิดทุกผู้ทุกคนกันแล้ว